สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มีแนวทางนะคะลาวพัฒนาสี่คู่เน้นวัดใจของวันที่ สิบแปด มาแบ่งปันนะคะ ตัวเลขก็มาจากการคำนวณนะคะ มีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมา สามหนึ่งสี่สองเก้าเก้า นะคะ เข้าเด่นหนึ่งวิ่งรูดนะคะ สองตัวหน้าชุดหกตัวนะคะ ฝั่งพี่น้องสปปลาวนะคะ สามหนึ่งตรงๆนะคะ ยินดีด้วยนะคะ สำหรับฝั่งพี่น้องสปปลาวนะคะ ส่วนตารางนะคะ ก็เข้าที่ สามหนึ่ง นะ ส่วนสองตัวล่างชุดสี่ตัวแล้วก็สามตัวบนหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ ได้กันไปแค่สามหนึ่งเนาะ ฝั่งพี่น้องสปปลาวนะคะ ยินดีด้วยเด้อ มาตามกันต่อนะคะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนานะคะ อ่ะ แอดต้องกลับขอโทษขออภัยนะคะ สำหรับรวมลาวเนาะ วันนี้แอดก็ไม่ได้ลงให้นะคะ เพราะว่าโพสต์บอกในชุมชนตั้งแต่เช้านะคะ พี่น้องจ๋า บางคนก็อาจจะไม่เห็นเนาะ ก็ขอหลายๆแนวทางนะคะ แอดก็ไม่ได้มีเวลานะคะ อ่ะ ถ้าแอดมีเวลาแอดก็ทำให้นะคะ แอดไม่ได้ได้ตังค์นะคะ แอดทำคลิปนะคะ แอดไม่ได้ตังค์เหมือนกับช่องใหญ่ๆนะคะ เพราะว่า อ่า ทางช่องของแอดเนาะ ยอดวิวก็หลักร้อยนะคะ พี่น้องจ๋า บางคนอาจจะได้ตังค์ทุกเดือนนะคะ ไม่ใช่ แอดก็ถ้ามีเวลาแอดก็ทำให้นะคะ อย่ามาว่ากันเลยเด้อพี่น้องจ๋าเนาะ วันนี้ก็ไปธุระกลับมานะคะ ถ้ามีธุระก็ไม่ได้ทำให้นะคะ อย่างที่ว่านะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็มีภาระแตกต่างกันไปเนาะ แอดก็ทั้งเลี้ยงลูกนะคะ ตอนเช้าก็ต้องตื่นเช้าไปส่งลูกนะคะ ถ้ามี ถ้าไม่มีธุระนะคะ แอดก็ตื่นตั้งแต่ตีห้านะคะ ต้องมาทำ คำนวณให้แต่ละแนวทางนะคะ กว่าจะได้แต่ละแนวทางมันก็ใช้เวลาเหมือนกันนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า บางทีแอดมีออเดอร์นะคะ ทำแซนด์วิชนะคะ บางทีก็ไม่ได้สั่งพร้อมกันนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้ามีมาก็แอดก็ต้องทำให้เขานะคะ ต้องเตรียมของ ต้องทำ ต้องไปส่งเขานะคะ แอดก็ต้องทำหลายๆอย่างนะคะ ไม่ใช่ว่ามีแต่คำนวณแนวทางลงให้นะคะ พี่น้องจ๋าเนาะ ถ้าแนวทางไหนแอดไม่ได้ลงให้แอดก็ต้องกลับขอโทษขออภัยนะคะ อ่ะ มาตามกันต่อนะคะ สำหรับลาวพัฒนานะคะ สี่คู่เน้นวัดใจนะคะ วันนี้แอดให้เด่นเจ็ดเด่นสามเด่นเก้านะคะ เน้นให้ที่สามเจ็ด เก้าเจ็ด สามเก้า สองเจ็ดนะคะ อ่า สามเก้าก็กลับหัวเป็นสามหกด้วยนะคะ เก้าเจ็ดก็กลับหัวเป็นหกเจ็ดด้วยเด้อ สี่คู่เน้นวัดใจนะคะ แต่ลดให้ วงให้สามชุดนะคะพี่น้องจ๋าเนาะ ใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็ลองพิจารณาตัวเลขในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ แต่ละคนก็อาจจะชอบไม่เหมือนกันนะคะ ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยนะคะ ลาวสตาร์นะคะ ลาวสตาร์แล้วก็ ลาวสามัคคีแอดลงให้ใน คลิป short นะคะ พี่น้องจ๋าใครที่ยังไม่ไม่ชมเนาะก็ไปรับชมเพื่อเป็นแนวทางได้เด้อ อ่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า